สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติวกับผมปลัดเอดติวสอบราชการนะครับในห้องติวอัตนัยออนไลน์นะครับ ก็ เนื้อหาผมก็ได้พูดไป ตามตำราเตรียมสอบอัตนัยเล่มนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านก็มีอยู่ในมือแล้วนะครับบางท่านก็ซื้อไปเฉพาะตำรานะครับถ้า สนใจก็เข้ามาตามเก็บ18ข้อที่เหลือนะครับ อีกได้นะครับในห้องติวอัตนัยนะครับเพราะว่า ในเล่มนี้ จะมีตัวอย่างของม.ธรรมศาสตร์ไป5ข้อ มีตัวอย่างของม.มหิดลไป1ข้อแต่เป็นข้อใหญ่เลยนะครับ1ข้อแบบเต็มๆแบบละเอียดเลยภายในเล่มนะครับ และยังเหลืออีก18ข้อนะครับให้โหลดไฟล์และดูคลิปได้ในกลุ่มติวอัตนัย นะครับ ซึ่ง คลิปนี้นะครับเราดำเนินการมาถึงคลิปที่8แล้วนะครับหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าอ้าว เคยเห็นคลิปที่1แล้วทำไมมาคลิปที่8ละเพราะท่านไม่ได้สมัครนะครับ เพราะท่านไม่ได้สมัครสมาชิกไปผมปล่อยฟรีไปเท่าไหร่ท่านก็เห็นเท่านั้นนะครับ ในส่วนของท่านที่เป็นสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ยท่านก็จะได้เห็นตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7แล้วก็อันนี้เป็น8นะครับซึ่งเป็นสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด สุดท้ายของการปิดเล่มเล่มนี้นะครับ แล้วก็ยังจะมีคลิป ต่อเนื่องก็คืออย่างน้อยอีก18คลิปแน่นอนเพราะว่ามันมีอีก18ข้อ ให้เราต้อง ฝึกทำนะครับ ผมเชื่อว่าเหลือๆครับก็คือถ้าท่าน เรียนรู้อีก10จากในเล่มนี้แล้วก็เรียนรู้อีก18ข้อเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากละท่านเห็นทุกแนวละนะครับเวลาเข้าสอบจริงเนี่ย ท่านทำได้สบายแน่นอนนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดู หน้า116นะครับเราดำเนินการมาถึงหน้า116แล้วนะครับ ผมได้บรรยายให้ท่านตั้งแต่ เริ่มต้นการตั้ง topic ละนะครับ ตั้ง topic เนี่ยตั้งชื่อเรื่องเนี่ยสำคัญที่สุดโดยการเอาตัวแปรต้นตัวแปรตามซึ่งผมได้สอนท่าน ในคลิปต้นๆละนะครับแล้วก็ยังมีหลายท่านน่ะที่เข้ามาติวแล้วเนี่ยหรือซื้อตำราไปอ่านแล้วก็แล้วแต่ผมไม่รู้ว่า ได้อ่านหรือเปล่าหรือว่าได้ฟังหรือเปล่านะครับ ท่านอย่ามีจุดประสงค์เพียงว่าเข้ามาเพื่อลอกแล้วก็จำเอาไปตอบอย่างเงี้ยมันคือมันไม่ได้นะครับแล้วก็มีหลายท่านที่ เข้าใจในจุดอ่อนตัวเองเพราะว่า สอบตกมา2 ครั้งละ ก็เลยเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเอ๊ะ ฉันทำอย่างเงี้ยมันน่าจะไม่ถูกก็เลยเข้ามาติว วันนี้เขาก็ส่งสิ่งที่เขาเขียนมาให้ผมผมก็ feedback กลับไปให้เขาเขาบอกว่าโอ้ขอบคุณอาจารย์มากเลยขอบคุณปอมากเลยเพราะว่า ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่าตัวเองเขียนอย่างนี้นะครับผมก็คือให้คอมเมนต์เขาไปว่า ท่านน่ะ นะครับ ท่านน่ะเขียนโดยที่ ท่านน่ะเอาตัวท่านเองเป็นประธาน นะครับ กล่าวคือเขาไล่ออกมาเลยครับเริ่มต้นก็คือในฐานะที่ข้าพเจ้าจะดำรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้มันสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็คือ เขียนไปตายเอาดาบหน้านะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ นะครับแต่ไม่รู้ตัวกัน นะครับท่านเป็นอย่างนี้แต่ท่านไม่รู้ตัวกันก็คือมันมีกระดาษอยู่6หน้าท่านก็เริ่มเขียนไปเขียนไปเขียนไปให้มันครบ6หน้าแล้วก็จบอย่างเงี้ยครับแล้วพอไอ้คนที่มาตรวจเนี่ย เขาก็อ่านแล้วเขาจะเห็นเลยว่าท่านไม่มีทรง ท่านไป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 เรื่อยๆโดยที่ไม่ได้กำหนดเลยว่าเรื่องของท่านนั้นมันคือเรื่องอะไร นะครับเพราะนั้นท่านต้องตั้ง topic ขึ้นมาก่อน ผมก็บอกให้ตกลงที่เรื่องที่ท่านเขียนเนี่ยผมถามเขาว่าเรื่องที่ท่านเขียนเนี่ย ชื่อเรื่องอะไรเขาก็ตอบผมไม่ได้ นะครับเพราะเขาไม่ได้คิดเรื่องก่อนไงผมก็กลับไปคิดเรื่องก่อนนะครับ โจทย์ที่ผมให้ไปทำก็คือ ท่านจะทำยังไงนะครับ ให้ องค์กรของท่านเนี่ย นะครับ ตอบสนอง รัฐธรรมนูญกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี อย่างเงี้ยโจทย์อย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็ต้องมาคิดดิ ว่าเอาอะไรมาสักประเด็นหนึ่งนะครับ แต่ เท่าที่ผมอ่านดูเนี่ย นะครับ เขาตั้งใจที่จะเอาในเรื่องของ พระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมาตอบแหละเพราะว่าเห็นมีท่อนหนึ่งผมว่างั้นเน้นเลยเน้นเรื่องนี้เลยนะครับ ให้มันประเด็นเดียวเนี่ยเรื่อง กิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ ผมเป็นสายครูสายอาจารย์ จะสอบขึ้นรองผอ.นะครับ กับรองผอ.จะสอบขึ้นผอ.อะไรเนี่ย ก็เขียนมาแบบเขียนแบบไปข้างหน้าเรื่อยๆนี่แหละผมก็ เอ๊ะ จากเท่าที่อ่านดูนะจับประเด็นได้ว่า ท่าน มุ่งเน้น HR หรือทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะครับดังนั้นท่านตั้งชื่อขึ้นมาก่อน ก็คือ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อ ตอบสนองรัฐธรรมนูญ และตอบสนอง ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เห็นไหมครับ แค่ได้ชื่อเรื่องมาจบเลยมัน ท่านก็ไม่ต้องวอกแวกนอกเหนือจากนี้มันได้ทรงได้ลำได้เป้าหมายแล้ว ชื่อเรื่องคือเป้าหมาย คือสิ่งที่ท่านจะเขียนมาทั้งหมดนะตกลงโอเคพอได้เพราะเรื่องว่ามันเป็นเรื่องของ human resource ตอนท่านก็เขียนบทนำได้ละ นะครับ ท่านก็เขียน แนวคิดทฤษฎี ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ละนะครับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือ รัฐธรรมนูญมาตราไหนที่มันเน้นเรื่องบุคคล เรื่องคนเรื่องพัฒนาคนเรื่องนักเรียน แล้วก็เขาเน้นยังไงแล้วก็ยุทธศาสตร์ ชาติด้านไหน นะครับที่เน้น เรื่องพัฒนาคนนะครับ ยิ่งแผนพัฒน์ ยิ่งแล้วใหญ่เอาคนเป็นศูนย์กลางเลยใช่ไหมครับเอาคนเป็นอันดับหนึ่งเลยเห็นไหมครับแค่นี้ก็ไล่มาได้เป็นหน้าแล้วความสำคัญของมันนะครับเพียงแต่เรา มุ่งไปประเด็นเดียวเลยนะครับ ว่าทรัพยากรมนุษย์นะเนี่ยแล้วมันจะยาวเลยนะครับมันจะไปได้ยาวเลยโอเคนะครับผมคิดว่าเดี๋ยว นักเรียนในห้องของผมเนี่ยในห้องติวของผมเนี่ยเดี๋ยวจะพัฒนาการตอบดีขึ้นเรื่อยๆให้เป็นทรง ไม่ใช่แบบ เอาข้างหน้าเป็นไปตายเอาดาบหน้าไม่เอาทิ้งก่อนทิ้งนะครับแล้วก็ มาปรับเข้าสไตล์ academic article ที่ผมสอนให้ท่าน มาตั้งแต่คลิป 1 ถึงตอนนี้เป็นคลิปที่ 8 แล้วนะครับ อันนี้ ลองอ่านดูนะครับม.มหิดลกรอบการตอบอัตนัยนะเขาอธิบายให้อธิบายแบบบทความวิจัยกับบทความปริทัศน์ผสมกันนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับมันท่านมีตำราอยู่แล้วนะครับท่านอ่านดูได้นะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเพียงแค่เสริมให้ท่านนะครับว่า โดย สุดท้ายแล้วนะท่านต้องมีชื่อเรื่องนะครับเพื่อเป็น ธงเพื่อจะนำไปสู่1หน้า2หน้า4 3หน้า4หน้า5หน้า6หน้าจนจบท่านต้องมีชื่อเรื่องก่อนนะครับ ท่านถึงจะไปได้ และท่านต้องมีคำนำเกริ่นนำก่อนอาจารย์ท่านชอบนะครับ แล้วก็ท่านก็มีส่วนของเนื้อเรื่องนะครับแล้วส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยม.มหิดลเนี่ย แตกเป็น3แต่ม.ธรรมศาสตร์ในการสอบครั้งแรกแหละ ไม่ได้แตก ไม่ได้บังคับให้เราตอบ3ประเด็น แต่ม.มหิดล นะครับบังคับให้เราตอบ3ประเด็นคือประเด็นที่1นะครับ หลักการแนวคิดทฤษฎี และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ ต้องอธิบายท่อนนี้อาจจะได้สัก หน้าครึ่ง2หน้าว่าไปนะครับอันที่2คือวิธีการดำเนินการนะครับว่าท่านดำเนินการยังไงในพื้นที่จริง นะครับ ซึ่งผมได้ อธิบายท่าน ตั้งแต่คลิป1ถึง8มาละว่ามันมีเทคนิคยังไงในการเขียนนะครับ แล้วก็ 3 ก็การกำกับติดตามและประเมินผลนะครับมีเทคนิคความรู้องค์ความรู้ยังไงที่จะไปใส่นั้นอันนี้เตรียมไปจากบ้านได้เลยข้อ3เนี่ยใช่ไหมครับ ซึ่งท่านได้ผ่านมาแล้วนะครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับจบด้วยการสรุป conclusion นะครับให้มันครบองค์ของการ เขียนแบบบทความปริทัศน์หรือ review article นะครับแม้แต่ research article เองก็มีส่วนคล้ายๆกันเห็นไหมครับ นี่เป็นความนำนะครับเพียงแต่ research article เนี่ยเขาเป็นกลุ่มนี้นะครับซึ่งผมได้สรุป มาให้ท่านแล้วว่า มันจะควรจะเป็น คำนำแล้วก็เนื้อเรื่องแล้วก็สรุปนะครับ และคราวนี้ จากที่ บรรยายมาตั้งแต่1ถึง7เนี่ย เราจะบรรยายมาตั้งแต่การตั้งชื่อเรื่องแล้วนะครับการวิเคราะห์ตัวแปรอะไรต่างๆเพื่อตั้งลำชื่อเรื่อง จนไล่เรียงมาตัดตรงนี้เราเป็นตัวอย่างของการสรุปละนะครับ คำถามข้อนี้เป็นคำถาม เกี่ยวกับเรื่องที่ถามเรื่องงบประมาณใช่ไหมครับว่าจะจัดทำและบริหารงบประมาณอย่างไรให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลใช่ไหมครับ มาดูตัวอย่างสรุปที่ผมเขียนให้ท่านฟัง นะครับ วิธีการที่จะทำให้งบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีประสิทธิภาพประสิทธิผลและเป็น ไปด้วยความเรียบร้อยได้นั้นอาจ จะมีหลายวิธีการใช่ไหมครับเราออกตัวนี้มันอาจจะมีหลายวิธีการมีหลายวิธีการจริงๆคนอาจจะบริหารงบประมาณแบบมีส่วนร่วมก็ได้คนอาจจะบริหารงบประมาณแบบมีความโปร่งใสก็ได้คนอาจจะใช้เทคนิคของจอร์จก็ได้เทคนิคของ เฟอร์บี้ก็ได้เทคนิคของ เจจอห์นสันอะไรก็ได้อะไรหลายๆอย่างที่เป็นงบประมาณนะแต่ที่ผมแนะนำให้ท่านก็คือเป็นของ Ogden and Pincus ใช่ไหมครับ แต่ก็เนี้ย เราก็ ไม่ได้ ไอ้ การตอบคำถามเนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเลยก็เป็นสิ่งที่ท่านเรียนรู้ ได้เห็นกันอยู่ ทุกวันเนี่ยเพียงแต่ท่านไม่ได้เอามาประกบใช้ก็คือแต่ข้าพเจ้าได้นำเสนอวิธีการ การจัดทำและบริหารงบประมาณโดยยึดหลักธรรมาภิบาลนะครับหรือ Good Governance นั่นเองนะครับ Good Governance เนี่ยมีองค์กรและหน่วยงานทั้งของต่างประเทศและประเทศไทยวางหลักการไว้แตกต่างกันไปนะครับบ้างก็6หลักคลาสสิกนะครับ บางตอนนี้ก็มันมี10หลัก11หลักอะไรก็ว่ากันไปแต่ เราจะตอบยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นถ้าผมเลือก6หลักเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมเอา6หลักนี้มาจากไหนซึ่ง บางท่าน อาจจะนึกไม่ถึงว่าหลักธรรมาภิบาล6หลักนี้มันมาจากระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการสร้างระบบบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดีพ.ศ. 2542 ครับ ซึ่งกำหนดว่าหลักธรรมาภิบาลประกอบด้วย6หลักการบลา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 6หลักการนะครับ ซึ่งข้าพเจ้าได้นำไปปฏิบัติจริงในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ข้าพเจ้าปฏิบัติงานอยู่อันนี้ไม่ได้โม้นะครับเพราะว่า คลิป1ถึง7เนี่ยเราเรียงเราเขียนตอบเรียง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 กันมาตลอดว่าเราปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆแล้วตอนนี้มันถึงขั้นสรุปนะครับไม่ใช่อยู่ๆเรามาสรุปว่า เราทำอย่างนี้โดยที่ไม่ได้อธิบายว่าเราทำยังไงแต่จริงไอ้ก่อนหน้านี้เราอธิบายหมดแล้วนะครับ พบว่าการยึดหลักธรรมาภิบาลเนี่ยเป็นผลทำให้การจัดทำและบริหารงบประมาณเกิดความมีประสิทธิภาพประสิทธิผล และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก่อประโยชน์สูงสุดให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นได้จริงนะครับ นี่คือตัวอย่างสรุปนะครับและ คราวนี้นะครับเรามาดู กันว่าที่ผมแยกย่อยอธิบายให้ท่านเนี่ยนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย เอามา construct กันก็คือเอามาประกอบสร้างกันเอามาประกอบประกบกันหรือว่าบูรณาการก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวอย่างใน chapter 5 นะครับตัวอย่างใน หน้า 121 นะครับ ข้อสอบ ข้อที่ 1 ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย เป็นข้อสอบ ปลัดเทศบาลปลัดอบตระดับกลางที่เขาถามว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีท่านมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้งบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นมีประสิทธิภาพประสิทธิผลและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยให้ตอบตามหัวข้อดังต่อไปนี้นี่คือสไตล์ม.มหิดลใช่ไหมครับ ตอบ3ข้อ ตอบ3ประเด็น ประเด็นละ10คะแนนนะครับก็ให้ท่านดูตัวอย่าง การตอบรวมละนะครับรวมๆละนะครับ3ประเด็นนะครับ พิมพ์ด้วยตัวอักษร22 point เพราะว่าผมทาบดูละเพราะผมได้เข้าไปสอบจริงนะครับ22 point เนี่ยมันจะเทียบเท่าการเขียนด้วยมือของเรานะครับ หน้าที่1ครับหน้าที่1ท่านก็เริ่มจากคำนำใช่ไหมครับ ก็ว่าไว้ตึ๊ดๆนะครับก็มีกรอบแนวคิดนะครับให้ดูมีตัวแปรต้นเกิดตัวแปรตามอะไรแล้วตั้งเป็นชื่อเรื่องขึ้นมาเราจึงได้ชื่อเรื่องว่าการจัดทำและ บริหารงบประมาณโดยยึดหลักธรรมาภิบาล Good Governance นะครับอันนี้คือ Conceptual Framework นะครับตัวนี้นะครับเขียนอย่างนี้ไปเนี่ยอาจารย์แทบจะกรอกคะแนนให้ 10 ใน <laughs> ยังให้ 10 ไปเลยทีเดียวนะครับในหัวข้อแรกทั้งที่ยังไม่ได้ขึ้นต้นนะครับ เรามาขึ้นต้นตรงนี้ครับหลักการแนวคิด และทฤษฎีหรือระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งผมคลิปก่อนๆเนี่ยผม บอกท่านไปแล้วว่าหลักการคืออะไรแนวคิดคืออะไรทฤษฎีคืออะไรระเบียบกฎหมายคืออะไรนะครับหลายท่านไปตายเอาดาบหน้าครับรอบที่แล้วไม่รู้เลยว่าคำพวกนี้หมายถึงอะไร รู้แต่เนี้ยระเบียบกฎหมาย ฉันทำอยู่จะเป็นประจำ พอเข้าไปสอบจริงๆมันก็เขียนไม่ออกสิครับว่าอ้าวตายละหลักการแนวคิดและทฤษฎีมันคืออะไรวะนะครับ ซึ่งผมได้อธิบายในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับบางท่านอาจจะซื้อไปเฉพาะหนังสือนะครับเปิดอ่านได้ครับดีครับ หรือบางท่านอาจจะฟังในติวด้วยคุ้มค่ามากครับเพราะว่า ได้ บรรยายเป็นอรรถรสโดยผู้แต่งจริงเลยแล้วก็ จะมีอีก 18 ข้อที่เหลือที่ไม่มีในหนังสือเล่มนี้นะครับ จะทำให้ท่านครอบคลุมทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ไปสอบอัตนัยได้อย่างมั่นใจนะครับ หลักการแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับงบประมาณเห็นไหมครับไอ้ตรงนี้ก็คือหลักการใช่ไหมครับ หลักการก็โปรยไป นะครับ แล้วก็ หลัก ในตัวระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีทฤษฎีนะครับที่เราบอกว่าเอาของนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านงบประมาณท่านหนึ่งก็พอแล้วเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย เราจำไม่ได้ แต่ถ้าใครจำได้เนี่ยเอาใส่ไปเลยนะครับ จริงๆไอ้ตัวนี้เอามาจาก Ogden and Pincus ใช่ไหมครับ ซึ่งผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ รูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับไอ้ภาพเนี่ยเขียนไปได้เลยนะครับเขาอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจารย์ให้ 10 แต้มเนี่ยอาจารย์ให้ 9 แต้มแล้วนะครับ เพราะว่าจะให้เต็มก็ ละไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นอาจารย์หน่อยแน่นะครับ 10 นี่ต้องอาจารย์เขียนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เธอเขียนมาฉันให้สูงสุดละ 9 อย่างเงี้ยนะครับ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็มีระเบียบแผนระเบียบวิธีการงบประมาณอย่างเงี้ยนะครับเราไอตัวนี้คือธงที่กรมส่งเสริมเขาส่งไปให้ไอพวกระเบียบกฎหมาย แต่ นอกนั้นเนี่ย เป็นเอกสิทธิ์ของอาจารย์ผู้ตรวจทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราก็มาอธิบายแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ Good Governance นิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปเราก็ไปเริ่มที่การนำไปปฏิบัติหรือขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ใส่ภาพอะไรไปนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 5 หน้าแล้วนะครับ พูดไปนะครับ หลัก 6 หลักเนี่ยก็ปาเข้าไปกินหน้านะครับเนี่ยพอ 6 หลักปุ๊บเนี่ยเข้าหน้าที่ 7 ทันทีแล้วนะครับ ที่จริงสอบแค่นี้ก็ ได้อีก 9 แล้วนะครับ พอประเด็นที่3การกำกับติดตามและประเมินผลก็ ใส่ความหมายการกำกับติดตามและการประเมินผลขู่เขาหน่อยว่าเรามีความรู้นะว่าสิ่งนี้มันหมายถึงอะไรนะครับ หลายท่านนะครับ เข้าสอบคราวที่แล้วโดยไปตายเอาดาบหน้าเช่นกันไม่ได้รู้เลยว่าการกำกับติดตามการประเมินผลมันคืออะไรนะครับ รอบนี้เราเอาใหม่ เราต้องรู้ว่าความหมายของสิ่งที่เราจะเอาไปตอบนั้นนะมันเขาหมายความว่าอะไรที่เขาถามเรานะเพื่อเราจะได้ตอบตรงประเด็นนะครับ ตอบมาตอนนี้ก็หน้า 8 ละนะครับ หน้า 8 เสร็จแล้วนะครับ จน ได้ 10 หน้าพอดีสรุปนะครับ ไอตัวสรุปอะไรพวกเนี้ยถึงแม้มันไม่มีแต้มให้แต่มันทำให้ มันดูดีมันครบองค์ประกอบของการเขียนบทความองค์ประกอบของ article ของเราอะนะครับ academic article ของเรานะครับ เพราะนั้นอันนี้เอาไป 9 แต้มอะ9 3 27 27ส่วน30ละ ที่ตัวอย่างที่ผมให้มาเนี้ยน่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าคะแนนที่ ผมเขียนแนวนี้แล้วก็ได้มาเนี่ย <coughs> สูงมากนะครับก็สูงมากนะครับ โอเค นะครับ ก็ตัวอย่างการเขียนตอบตามตำราเล่มนี้เนี่ยเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยเกือบ10หน้าเต็มๆนะครับแต่จริงๆผู้ที่สอบผ่านได้ในส่วนใหญ่ที่ผมถามดูก็6หน้าก็ผ่านละนะครับ6หน้าก็ผ่านได้แต่ต้องมีทรงนะ ไม่ใช่6หน้า แบบ มาเลยเขาถามเรื่องงบประมาณนั่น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 นี่โน่นเดี๋ยววกกลับไปที่ อบต.กับผมทำอย่างนั้นอย่างนี้นั่นอย่างเงี้ยมันไม่มีทรงนะครับมันไม่มีทรงทางวิชาการคือ เอาสักแต่ว่าเขียนให้ครบ6หน้าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับมันต้องมีทรงนะครับ โอเคนะครับโดยสรุปก็คืออย่างต่ำควรจะได้6หน้าดังนั้นท่านต้องเขียน อัตนัยให้ได้วันละ6หน้านะครับแล้วก็เขียนท่านที่อยู่ในกลุ่มติวลับของเรากลุ่มติวอัตนัยของเรานะครับ ท่านก็ โหลดกระดาษแบบฟอร์มซึ่งผมได้ทำมาแล้วนะครับเทียบเท่า นะครับสเกลจริงนะครับ ผมให้ตัวอย่างท่านไป10หน้านะครับให้ตัวอย่างท่านไป10หน้าให้ท่านได้ฝึกเขียน ทุกๆวันอย่างน้อยวันละ6หน้าแล้วก็ ส่งมาให้ผมตรวจทาง inbox ซึ่ง ตรวจไปหลายท่านละนะครับเพราะเราติวกันมาหลายวันละนะครับ ก็ได้เห็นจุดอ่อน หลายๆท่านซึ่งผมไม่ได้คอมเมนต์ไปอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นมีท่านหนึ่งแบบบอกว่า สอบตกมาแล้ว2ครั้งครั้งนี้เลย ยอมเสียเงินดูซิว่าเขาติวอะไรกันนะครับก็เลย ควักเงิน 2,000 โอนมาให้ผมนะครับแล้วเขาบอกว่ามันคุ้มค่ามากเลยครับอาจารย์ ผมไม่คิดว่าผมมีจุดอ่อนอะไรเลยแต่พอผมได้เข้ามาติวแล้วก็เขียนแล้วให้อาจารย์ดูแล้วอาจารย์ว่าให้ผมเนี่ย คือผมก็บอกเขาว่า ท่านเขียนแบบ ไปตายเอาดาบหน้าจริงไหมก็จริงอ่ะจริงเพราะเรา พอเขาตั้งลำมาเนี่ยเรารู้เลยอ่ะ เขาไม่ได้ตั้งจากชื่อเรื่องนะครับเขาบรรยายมาเลยครับพอบรรยายมาเลยเขาก็ไปไหนไม่รู้ละ เขาสักแต่ว่าเขียนให้มันครบๆอ่ะนะครับแล้วนิสัยอย่างเงี้ยมันจะติดเขาไปในรอบที่3แต่พอดี รอบเนี้ย เขาคิดว่าตัวเองมีปัญหาละนะครับเขายอมเป็นน้ำไม่เต็มแก้วดูเขาเทน้ำออกจากแก้วแล้วก็อยากจะได้น้ำจาก ติวเตอร์สักคนไปดูแล้วเขาไว้วางใจผมเนี่ย แล้วก็เขาว่าโอเคนะครับโอเคอันนี้คือระดับ คนในระดับที่แบบเขียนเอาข้างหน้าเป็นไปเนี่ยคนเนี้ย ก็ถูกปรับละนะครับ อีกคนหนึ่งอันนี้ตัวหนังสือดีเลยนะครับดีเลยแล้วก็เขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ เป็นคนที่ โอเคเขียนมีทรงนะครับ แล้วทีนี้ เท่าที่ผมดูปรากฏว่า มันไม่มีภาษาอังกฤษเลย หรือมีก็น้อยนะครับ อย่างเช่น วงเล็บว่า คือวงเล็บแล้วก็เข้าใจเอาเองอ่ะอย่างเช่นเราบอกว่าการตรวจประเมินมาตรฐานอะไรขององค์กรปกครองท้องถิ่นวงเล็บ LPA อย่างเงี้ย ผมก็คอมเมนต์ไปว่า อย่างเงี้ยอาจารย์ท่านไม่รู้เวลาท่านจะเขียนทีเนี่ย LPA เนี่ย มันย่อมาจากอะไร Local Performance Assessment เหรอ ใส่ไปเต็มๆ แล้วถึงต่อด้วยตัวย่อ LPA อย่างเงี้ยนะครับ หรือบางคนก็เขียนแบบประเมินอะไรทุจริตภาครัฐวงเล็บ ITA อย่างเงี้ยให้อาจารย์เขาคิดเองเนี่ยเขาแนะนำบอกว่าท่านจะเขียนอะไรเนี่ยในตัวย่อเนี่ยท่านต้องรู้ไอ้ตัวยาวให้หมดก่อนอย่างเงี้ยนะถ้าท่านจะได้คะแนนสูงขึ้น แล้วก็แนะนำให้เขา เขียนภาษาอังกฤษให้มัน ได้หน้าหนึ่งมี สักสอง wording อ่ะนะครับ อย่างเช่น โอเค ในท่อนหน้าที่หนึ่งเนี่ยก็ ภาษาอังกฤษให้อาจารย์เห็นได้สัก2 wording ละเนี่ยนะครับ มันจะดูแลดูเหมือนบทความวิชาการที่อาจารย์เขาเคยอ่าน แล้วก็เขาก็จะรู้ว่า เรามีความ รู้ทางการวิชาการเหมาะสมกับการเป็นบริหารระดับต้นระดับกลางระดับสูงก็แล้วแต่ นะครับ มันควรจะมีวงเล็บภาษาอังกฤษตลอดตลอดทุกๆหน้านะครับ แต่พอดีท่านเนี้ย เขียนดีมากเลย แต่มันเป็นภาษาไทยหมดอะครับ มันไม่มีภาษาอังกฤษคั่นอาจารย์เขาก็ไม่ชินไม่คือพูดง่ายๆก็คือไม่ชินตาอาจารย์ นะครับ เพราะอาจารย์เขา พอเขียนอะไรมาคำนั้นก็วงเล็บเราก็อันที่เรารู้แหละ อย่างเช่น ตรงนี้มันมีประสิทธิภาพใช่ไหมครับ ประสิทธิผลเนี่ยครับ efficiency effectiveness อะไรเนี่ยท่านก็วงเล็บไป นะครับ เนี่ยด้วยหลักธรรมาภิบาลเนี่ย good governance วงเล็บไปนะครับ หน้าหนึ่งให้มีภาษาอังกฤษอย่างน้อยโผล่สัก2ตัวอย่างเงี้ยสัก2ตัวนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วโผล่นี่อีกคำหนึ่งเงี้ยมันจะทำให้ หน้าของเรามันดูดี พาย้อนกลับไป ดูที่เนี่ยภาษาอังกฤษเต็มเลยใช่ไหมครับไอตัวที่ เขียนให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ดูแล้วทรงภูมิอ่ะเห็นไหมครับ ดูนี่นะ พอเริ่มมานะ เริ่มหน้าแรกมาแค่คำนำนะครับ แค่คำนำก็มี อยู่2ท่อนให้อาจารย์เขาปลื้มใจแล้วครับ คือ Good Governance กับ Conceptual Framework เห็นไหมครับ แค่นี้ก็อาจารย์ก็โอ้โห ร้ายคนนี้นะครับ พอเปิดไปหน้า2ปุ๊บ นะครับ มีไหมนะครับ หน้า2โอเค หน้า2ไม่โผล่อะไรมานะครับ ยิ่งอันเนี้ย ยิ่งงบประมาณแบบเกินดุลภาษาอังกฤษว่าอะไรวงเล็บมาเนี่ยโอ้โห ก็จะคลาสสิกได้คัดแต้มขึ้นไปอีกนะครับ มีรูปนะครับมีรูปด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นท่อนของกฎหมายก็เลยไม่มี อาจจะ ให้อาจารย์ลกตาหน่อย ไม่ให้อาจารย์ อันนี้อาจจะวงเล็บตัวนี้ก็ได้งบประมาณใช่ไหม budgeting เงี้ยนะครับ ให้มันดู มีภาษาอังกฤษในทุกๆหน้า นะครับ เนี่ยนะครับ Good Governance ผ่านมาอีกแล้วนะครับ อันเนี้ยนะครับให้อาจารย์ได้เห็นนะ Public Policy Public Implementation เนี่ยครับอันนี้ Good Governance นี่อีกตัวนะครับโอ้โหอันนี้หน้านี้ เยอะ เยอะเลยนะครับภาษาอังกฤษเยอะเลยนะครับ นี่ก็เยอะเลยนะครับหน้านี้ นะครับ ดูเต็มเลยนะครับเนี่ยนะครับ มันโอ้โหอันนี้อะไรนะ participation โอ้โห การมีส่วนร่วมนะครับโอ้โห accountability นะครับความรับผิดชอบนะครับ rule of law เงี้ยเนี่ยบางคนรู้ท่องได้เหมือนกันแต่ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษก็เลยไม่ได้วงเล็บพวกนี้ไปเนี่ยทรงถ้าไม่มีพวกนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นภาษาไทยเรื่อยๆเนี่ยอาจารย์เบื่อเลยนะครับมันต้องมีภาษาอังกฤษคั่นขั้นขั้นให้มันดูดีนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย transparency อย่างเงี้ยนะครับ monitoring evaluation เนี่ยนะครับ participation นี่โอ้โหเยอะเลยนะครับภาษาอังกฤษเยอะเลยอันนี้ก็ ตอบแบบนี้ก็ เนี่ยโอ้โห self assessment report โอ้โหอาจารย์อ่านแล้วโอ้โหหรูเลยหรูเลย economy โอ้โห นะครับเอาไป999 27 แต้มแล้วกันอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ โอเคไหมครับตรงนี้ก็พอดีไอ้ตัวเนี้ยบทความเนี่ย มันยาวเลยสั้นได้เพราะเราเกริ่นไปเยอะแล้วแต่ถ้าอันไหนที่เรามีภาษาอังกฤษน้อยๆอันนี้ก็ key performance indicator นะครับ ย่อ KPI เงี้ยมันก็ทำให้ภาษาอังกฤษยาวขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับก็ถือว่านะครับผมได้บรรยายในห้องติวนะครับแล้วนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ ก็เพียง 1,000 บาทห้องติวก็ 1,000 บาทรวมก็ 2,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ อย่าตระหนี่เลยนะครับท่านอุตส่าห์จะไปสอบเพื่อจะเอาอย่างน้อยที่สุดเนี่ย 2,500 ใช่ไหมครับจาก วิเคราะห์เป็นหัวหน้าฝ่ายได้ 2,500 อย่างเงี้ย หรือเป็นผอ.ระดับต้นได้ 3,500 อย่างเงี้ยครับจริงแล้วใหญ่คนที่จะเอา 5,600 คูณ 2 นะครับแล้วไม่ยอมสละเงิน แค่ 2,000 บาทเพื่อติวอัตนัยอย่างเงี้ยมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับมันก็เป็นการ โอ้อยากจะเอา 5,600 คูณ 2 แต่ตนีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มันคุ้มนะครับมันคุ้มค่าแล้วก็ไม่ใช่เพราะเฉพาะผม สำนักเดียวนะครับจริงๆทุกๆสำนักมีข้อดี ข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็หลายคนที่สอบได้มัก ติวหลายๆสำนัก เพื่อที่ไม่ให้ตัวเองเสียโอกาส อย่างเช่นเจอสำนักใดแล้วไม่เข้าทางกับตัวเองละนะครับฟังไอ้นี่ไม่รู้เรื่องว่ะ ไม่ได้ละอย่างเงี้ย ก็ยอมเสียเงินเปล่าๆไปนะครับ ก็ไปหาดูอาจารย์อีกคนที่กล่าวคือถ้าสมมติมันมี5สำนักท่านก็สมัครหมดเลย นะครับเพื่อจะแลกเอา 5,600 คูณ 2แลกอันเนี้ยมันกินไปตลอดชีวิตท่านนะครับ แล้วท่านดูแล้วของใครมันเก็ต ท่านก็เน้นฟังวันนั้นคนไหนมันไม่ได้เรื่องก็ถือว่าทิ้งเงินไปไม่เป็นไร นะครับ โอเคนะครับผมก็อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ก็ด้วยความที่ทุกท่านอุปการะจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังครับแล้วก็ในห้องติวของเราเรามาพบกันอีก18ข้อที่เหลือแล้วก็ท่านไปฝึกทำแล้วก็ inbox มาเดี๋ยวผมจะตรวจให้ นะครับแล้วจะแบ่งเบาภาระท่านในเรื่องอัตนัยเพื่อที่ท่านจะไป ท่องเพื่อจะอ่านกฎหมายก็แล้วแต่อ่าน ทฤษฎีทางบริหารก็แล้วแต่ในกรณีของสอบหัวหน้าฝ่ายหรือรองปลัดเนาะนะครับหรือท่านจะสอบในระดับผอ.ระดับต้นหรือกลางหรือผอ.โรงเรียนเนี่ยท่านจะต้องสอบสมรรถนะ นะครับซึ่งสมรรถนะมันมี2แบบคือสมรรถนะของระดับสูงมี4ด้านสมรรถนะของระดับต้นกลางกับผอ.โรงเรียนเนี่ยมีอีก4ด้านแยกกันนะครับคนละตัวกันซึ่ง ผมก็จะมีตำราแบบนี้กับห้องติว ขึ้นมาอีกนะครับคาดว่าอีกไม่เกิน2สัปดาห์แน่นอนครับผมขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังครับพบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังครับขอบคุณครับ